สวัสดีครับนะครับเนาะกะมาพอกับอเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะมื้อนี้กะพามาเบิ่งกิ่งตอนกับผมกิ่งตอนมะขามเลียนนะครับเนาะพันธุ์เพชรโนนไทยเนาะอันนี้เป็นตุ่มตอนธรรมดานะครับเนาะบ่ได้ตอนแบบทอฟฟี่เนาะนะครับเนาะอันนี้กะ ยี่สิบกว่ามื้อครับผมตอนประมาณวันที่ห้า นะครับเนาะวันที่ห้าเมษายนอันนี้ก็ประมาณ อ่าปลายๆนะครับเนาะเมษาเนาะก็ออกรากนะครับเนาะออกรากแล้วนะครับเนาะสลับ อ่าตอนยี่สิบกว่ามือแต่เขาจะตัดช้ำได้นะครับเนาะเขาจะเริ่มตัดช้ำกับอยู่ อ่าราวๆประมาณสี่สิบกว่ามือให้รากเขานะครับจากสีขาวเป็นสีเขียวก่อนนะครับเนาะอ่าติดดีอยู่นะครับเนาะสำหรับหากออกนะครับเนาะก็หลายเติบอยู่นะครับเริ่มออกแล้วหลายกิ่งแล้วนะครับเนาะอันนั้นก็ออก หากเต็มเลยนะครับเนาะนะนะครับก็ออกหากเต็มเลย นะครับเนาะสำหรับผู้ใดที่สนใจนะครับเนาะอยากได้อ่ากิ่งตอนนะครับเนาะบักขามเลียนเพชรโนนไทยนะครับเนาะอ่าก็ติดต่อสอบถามเขามาได้นะครับเนาะอ่าติดต่อสอบถามเขามาได้เพราะว่ากะ มีพอแบ่งนะครับเนาะสำหรับ อ่ากิ่งอยู่สูงๆนะครับกิ่งไปปลายๆนะนะครับจะติดหัก ก่อนนะครับกิ่งโกกๆเนาะอ่ามันจะเป็นในลักษณะแบบนั้นนะครับเนาะกิ่งโกกๆกะอ่าเริ่มนะครับ ค่อยค่อยๆทยอยติดหักไปแต่ว่าก็ กะบ่สู่กิ่งปลายเพราะว่าน้ำเลี้ยงนะครับเนาะ อ่าน้ำเลี้ยงเขาจะไปเลี้ยงกิ่งปลายก่อนนะครับเนาะคอยจะมาเลี้ยงกิ่งกกนะครับเนาะมันเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับเนาะเป็นของอ่าต้นไม้นะครับมันจะไปเลี้ยงปลายก่อนมาเลี้ยงกกเนาะถ้าเขาบ่อยากให้เลี้ยงปลายเขาก็ตัดยอดทิ้งนะครับเนาะเนี่ยนะครับ ถ้าบ่อยากให้ไปเลี้ยงปลายนะครับเนาะยอดตั้งเสียนะครับ เขาก็ตัดทิ้งตัดทิ้งเขาตอนแล้วเขาก็ตัดทิ้งนะครับเนาะตอนแรกก็ตัดทิ้งนะครับในลักษณะแบบนั้นเนาะอ่าน้ำเลี้ยงเขาถึงจะบ่ได้ไปเลี้ยงปลายนะครับเนาะอ่า อ่าเขาถึงจะแตกยอดนะครับเนาะอ่าสร้างกิ่งใหม่นะครับแตกอ่าแตกหากนะครับเนาะในลักษณะแบบมันเนาะอ่า สำหรับผู้ใดสนใจกะ สอบถามเขามาได้ก็พอมีแบงนะครับนี่อันนี้ก็ เริ่มติดรากนะครับเนาะเริ่มติดรากนะครับถ้าเห็นจังสี่ก็ อยู่ประมาณ อ่าสิบก็มือก็จะเริ่มนะครับเขียวนะครับเนาะค่าเริ่มเห็นเห็นแทงออกมานะครับติดอ่าถุงจังสี่แล้วก็ดีใจไว้เลยนะครับแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ เต็มนะครับแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เต็มถุงนะครับเนาะเนี่ยถ้าเห็นจังสี่ปุ๊บเนี่ย นะครับเนาะแป๊บเดียวนะครับเนาะเดี๋ยวก็เต็มถุงนะครับเนี่ยเนี่ยนะครับเป็นกิ่งตอนเดี๋ยวก็เต็มถุงแล้วอันนี้กิ่งตอนแบบ อ่าตุ่มธรรมดานะครับเนาะบ่ได้กิ่งตอนแบบทอฟฟี่เนาะ อันนี้นะครับ เป็นตุ่มตอนเขาเอิ้นนะครับ เป็นตุ่มตอนมัดสองเปาะสามเปาะก็ว่ากันไปนะครับเราสำหรับผู้ใดที่สนใจก็ อ่าสอบถามเขามาได้เนาะอยากได้นะครับกิ่งตอนฟัน อ่า มะขามเทศมะขามเลี้ยนเฮานี่พันธุ์เพชรนนไทยเนาะก็มีพ่อแบงมีจำหน่ายนะครับเนาะอ่าส่วนสำหรับกิ่งใหญ่ก็ต้องรอครับผมรอโดนอยู่นะครับเนาะบ่คือกิ่งน้อยกิ่งน้อยเนี่ยนะครับไปปลายเนี่ยติดเริ่มติดเมื่อแล้วนะครับเนาะเนี่ยนะครับ เนี่ยตุ่มตอนนะครับเนาะไปปลายเนี่ยเขาจะเริ่มสางรากนะครับเนาะ อ่าเขาจะเอาน้ำเลี้ยงไปสางราก อ่าเลี้ยวกอ นะครับเนาะอ่ากกกมันนะครับเนาะสำหรับไปปลายนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นเนาะ อันนั้นคือการพุ่นนะครับ เต็มหมดแล้วครับผมสูงๆนะ นะครับเนาะเริ่มเต็มแล้วก็อีกประมาณ หามือสิบมือก็ตัดได้นะครับเพราะว่ามันเขียวแล้วนะครับเนาะจากขาวๆเป็นสีเขียวแล้วนะครับตุ่มนี้ก็ ตัดได้แล้วนะครับเนาะเริ่มตัดได้แล้วแต่ว่าผมอยากให้มันเต็มเลยครับผมอยากให้มันเต็มถุงเลยนะครับเนาะประมาณจะ พุ่นละจนลูกค้าพอใจพุ่นละนะครับเนาะผมถึงจะตัดนะครับเนาะจัดส่งนะครับเนาะผู้ใดที่ สนใจเด้อนะครับสนใจที่อยากจะได้กิ่งตอนบักขามเลี้ยนบักขามเทศนะครับเนาะพันเพชรนนไทยเนาะก็ติดต่อสอบถามเขามาได้เนาะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับอเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะก็สิขอตัวลาไปก่อนครับผมก็สิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ